La poubelle est très vive. C'est très à le avoir.
ตกลงน้องสาวของหลวงเทพคนนี้ บ้าจริงหรือเปล่า
I have read the article of Mister Clark said the American will be a great nation, and I like to know that it's gonna become true soon.
Thank you. Thank you for our newborn nation, sir.
เอ่อ คือเมื่อกี้นี้มณีคุยกับมิสเตอร์จอห์นได้ยินพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับ ตอร์ปิโดนะเจ้าค่ะ น่ากลัวน่ากลัว
ทอร์ปิโดอาวุธหรือ
ใช่เจ้าค่ะเป็นอาวุธรุ่นใหม่ๆประดิษฐ์ขึ้นมาเพื่อติดตั้งกับเรือรบของอังกฤษโดยเฉพาะเลยเจ้าค่ะ อานุภาพการทำลายล้างเนี่ยสูงขึ้นเรื่อยๆ โอ๊ยไม่อยากจะคิดเลยนะเจ้าค่ะว่าถ้าเกิดเดินอยู่ในเมืองดีๆแล้วมีของพวกนี้วิ่งขึ้นมาจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเจ้าค่ะ แย่แน่ๆเลยอะ
อังกฤษปกครองพม่า ฝรั่งเศสปกครองลาว ปัจจุบันทั้งสองฝ่ายขยายอาณานิคมเข้ามาทั้งฝั่งซ้ายและขวาของสยาม ที่จริงเขาน่าจะทำสัญญากันสักฉบับ เพื่อให้เราใช้เป็นรัฐกันชน ทั้งสองประเทศก็ไม่ต้องเผชิญหน้ากันโดยตรง โอกาสที่จะกระทบกระทั่งกันก็มีน้อย
ท่านทั้งหลายเจ้าคะแล้วนอกจากนั้นเรายังมีอาหารไทย ที่แกะสลักอยู่บนผักผลไม้สดๆศิลปะที่เราสามารถเสพได้ทั้งสามทางด้วยตาด้วยจมูกด้วยลิ้น นี่คือความงามที่ผ่านการถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่นมานับร้อยปี ทางด้านหลังนู้นเลยเจ้าค่ะ
ทุกคนมองหล่อนเป็นตาเดียว นี่แหละ อำนาจแห่งสตรี
ท่านเรียกตัวเองว่าเป็นประเทศเล็กๆเราต้องขอบอกว่าเป็นประเทศเล็กๆที่ฉลาดมาก เอาประเทศที่สามมาช่วย แล้วปล่อยข่าวให้ตกใจ ต้องถือเป็นการทูตที่น่าสนใจ แต่ไอ้ที่เอาผู้หญิงสวยมาทำเป็นแกล้งบ้าหลอกเราเนี่ยสิ เราต้องขอบอกว่า เหนือชั้น เหนือชั้นจริงๆ
กระผมถือว่าเป็นคำชม กราบขอบพระคุณยิ่งขอรับ
คุณหลวง มณีรู้ มณีเข้าใจแล้วเจ้าค่ะ ไม่มีใครไม่รู้สึกขมขื่นจากความสูญเสีย ไม่มีใครไม่พยายามที่จะแก้ไข ทุกคนทำกันอย่างสุดฤทธิ์สุดรู้ ก่อนหน้านี้ มณีเคยตัดสินด้วยสายตาจากคนที่มองกลับมาเบื้องหลัง แล้วก็ตั้งคำถามว่า ทำไมไม่ทำแบบนั้น ทำไมไม่ทำแบบนี้ แต่ตอนนี้มณีมาอยู่ตรงนี้แล้วจริงๆมณีรู้และเข้าใจแล้วเจ้าค่ะ
แม่มณี หล่อนเคยบอกว่าหล่อนรู้อนาคต หล่อนบอกได้ไหม อนาคตเราจะเป็นอย่างไร